เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ต่างพากันรอคอย และตื่นเต้นหนักมาก หลังจาก North Star Entertainment North Star Entertainment ได้ถือฤกษ์ดีจัดงานบวงสรวงซีรีส์ sapphic GL เรื่องแรกพิษรัก Poisonous Love นำโดยผู้จัดระดับนางเอกอย่างคุณติ๊ก กัญญรัตน์จิรชกิจ และเหล่านักแสดงนำโดยสองนางเอกใหม่ แกะกล่องจินนี่ณัฐนิชาประทีปนาสิริ เจน่า แองเจลิน่า สติเวน มิว ธัญทิพย์ ทวีสินธนัท เรเน่ เวโรนิก้า ปากาโน และเฟม พสิตาเพิงคง ณ ลานพระพิฆเนศหน้าศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ เมื่อความรักเปรียบดังพิษร้ายที่คอยทำร้ายหัวใจ แต่สุดท้ายแล้วพิษร้ายนั้นกลับทำให้ใจมีรักอีกครั้ง คุณหมอเปรมสินีผู้ซึ่งวางกฎระเบียบชีวิตของตัวเองมาตลอดกลับต้องเปลี่ยนเมื่อมีนางร้ายหน้าสวยอย่างแพทที่คอยเข้ามาปั่นป่วนหัวใจ ให้รู้สึกถึงรักอีกครั้งถึงแม้ว่าหัวใจของหมอเปรมเกือบจะสูญเสียรักไปตลอดกาลแล้วก็ตามมาร่วมลุ้นว่างานนี้แพทจะสามารถคว้าหัวใจของหมอเปรมมาครอบครองได้หรือไม่ ซีรีส์ sapphic GL เรื่องแรกพิษรัก Poisonous Love นำแสดงโดยจินนี่ ณัฐนิชาประทีปนาสิริรับบทหมอเปรมและเจน่า แองเจลิน่า สติเวนรับบทแพทร่วมด้วยมิว ธัญทิพย์ ทวีสินธนัทรับบทหมอโบ เรเน่ เวโรนิก้า ปากาโนรับบทหมอสิตา และเฟม พสิตาเพิงคงรับบท ทิชา